คุณแม่สายชนดี
คำหมื่นเจอแฟนเก่าอยู่บนรถนะครับ ไม่ยอมไปกับเพื่อนเลยนะครับ
สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ ชุดสงสัยไม่ลุ่มลาบนะคะแม่แม่เจ๊หมื่น ก็ได้
สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สามสาวของเรา ก็ได้เดิน แจก เสื้อนะครับ แจกผ้า ของคุณแม่ยุพินนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่ยุพินมากๆเลยนะครับ ผมวันนี้ สามสาวของเราได้ร่วม เป็นสะพานบุญนะครับ แต่งชุดสวย แต่ละเชือกนะครับ ดู น่ารักนะครับ เชือกแรกก็เป็นพังพี่ดาว เชือกสองคำหมื่น เชือกสาม สีนวลนะครับ แต่งชุดสวยเลยนะครับ แต่ละเชือกนะครับ ทั้งช้างทั้งควานนะครับ ผม ชุดแหยมยโสธรนะครับ ก็จะเดิน ไปแจก ทางควานช้างหรือว่า ญาติพี่น้องนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ ดูคำหมื่นนะครับ เต็มที่เลยพี่ดาวนำหน้านะครับ เชือกสองคำหมื่นนะครับ เชือกที่สามก็เป็นสีนวล แล้วก็เดินตามหมู่บ้านนะครับ ผม แจกของนะครับ เล็กๆน้อยๆเป็นชุดใส่ ทำงานนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผมแม่ยุขอให้เจริญเจริญ ร่ำร่ำรวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับ สมสิ่งคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราก็ยินดีเป็นสะพานบุญมอบความสุข ปันสุขแล้วก็ แจกข้าวแจกของนะครับ จากที่พ่อพ่อแม่ FC ส่งมาให้นะครับ ดูแต่ละเชือกนะครับ หุ่นใหญ่ล่ำบึกเลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ผมแจก ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะทั่วถึงบ้างไม่ทั่วถึงบ้างนะครับ รอกันนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะเดินหน้าใครจะเดินหลังนะครับ รอกันนะครับ
ส่งได้ส่ง สุดยอดเลย ยกขึ้นเดียวขึ้นเลยว่ะ ก็ไล่ ป้าป้า
แม่ต้อยบอก
นี่นะรถเวฟนี้มาเด้
มีของมาแจกแน่เลยใช่ค่ะแม่บอกคุณค่าตามีช้าง อย่างมีช้างดีจากแม่ ลูกสาวของคุณค่าตา
อยู่เลยที่คือสถาน
ตลอดหาสาวๆที่ไหนจะมาสู้สามสาว ลูกสาวแม่อยู่ได้ราคาใช่ไหมคะแม่
บ้านไหนบ้านเอง โอ้น้องนกเขียน
เจยดิ เจยแม่นบ่นี่ สวยจังเลย
ข้าวแจกแล้วมองเดียวก็ได้ใจแจกหลายหลายมอง เนี่ยบ่
บ่ มีคนอยู่ มีคนอยู่ แล้วหา
พี่ก็ไปโหลดถ้ามีคนอยู่ แค่หน้ากับคิวนั่นนี่เหรอ
บ่เห็นรถมอเตอร์ไซค์พี่โจเลย ไปมึง
เจอกันยาวสิ
ไปบ้านไปบ้าน
เจอยาวนะ
จากว่า
ไปตัด
พี่ดาว
โอ้ย ไอ้โทรศัพท์หน่อย
ชาติ
อ่ะแล้วหมูสินหมูผ้าถุงเด้
เบิดแล้ว
มาแล้วเด้ ไป
บนรถนี้นะครับ ช้างที่กำลังจะไปแห่งานนะครับ
ฮะ
ดูคำหมื่นนะครับ
ส่งคือบ่แจกว่ะ
อยากไปด้วยกับเขามั้งครับผม
ถือไว้ให้หยัง
ช้างที่กำลังจะไปแห่งานขึ้นรถเตรียมตัวไปแห่งานนะครับ
อ้าวไป
พอดีมาเจอพอดีนะครับ ดูสาวๆดมกลิ่นนะครับ สัมผัสกันนะครับ อันนี้รถยายบุญมีนะครับ
สาวแจกอะไรกันคะ
รถยายบุญมี
เสื้อกางเกงนะคะ เสื้อแล้วก็กางเกงนะคะส่วนก็ถุงคุณยายมารอรับกันนะคะ แม่มณีสวัสดีค่ะน้องทรายแม่แดงสวัสดีค่ะแม่มณี
ด้านหน้านี่ก็เป็นรถ พายประกายแก้วนะครับ
ข้าวหน้าไฮแน่ที่สามสาวแจกเองส่วนบ่ต้องข้าไป
คำหมื่นจำกันได้ไหมโอ้คำหมื่นจำได้นะครับ
ค่ะแม่
คำหมื่นจำแฟนหนุ่มได้นะครับ
แม่สายชนดีจัง
แฟนหนุ่มของเขาประกายแก้วเองนะครับ
กล่าวคำว่า
ดูจำได้นะครับ
แม่ค่ะ แม่จีสวัสดีจ้ะพ่อมนุษย์แม่ต้อยแม่แดงแม่ยุกแม่ก้อแม่มณีแม่ถาค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้มี ดูครับมีแอบสัมผัสกันด้วยนะครับ ผมดูสัมผัสงวงกันด้วยนะครับ ดูครับโอ้น่ารักมากเลยนะครับ เจ๊หมื่น จำหนุ่ม ประกายแก้วได้ด้วยนะครับ ดูครับ ยืนมองใหญ่เลย
โอ้แจกเลยมันสวยแล้ว พี่มนุษย์สวัสดีครับแม่จีสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ แม่มณีสวัสดีค่ะแม่จี๊ดอ้าว
อันนี้ให้คนก๊อฟ
คุณก๊อฟนะคะ
อันนี้ แฟนคนก๊อฟนะครับผม
แม่ต้อยสวัสดีตอนเช้าจ้าแม่จี๊ดสวัสดีนะคะแม่ถาสวัสดีค่ะแม่จี๊ด
คลิปนี้สามสาวก็ได้มาแจกของนะครับ ผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับสามสาวของเราด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องพังขมุนของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ